สวัสดีครับ วันนี้ป๋าจุนเสดือจุนก็จะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างโอซาซูน่าพบกับแอตมาดริดในศึกลาลิก้าสเปน เวลาตีสองสามสิบนาที โอซาซูน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตมาดริด โดยเจ้าบ้านโอซาซูน่าผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่ายังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ ห้านัดหลังสุดเป็นการชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองเกมด้วยกันครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนแอตมาดริดผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ห้านัดหลังสุดเป็นการชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งเกมด้วยกันครับ มองว่าเกมนี้แอตมาดริดยังดูมีภาษีในการเก็บชัยมากกว่าพอสมควร ป๋าจุนสดือจุนฟันธงมาเลเซียแอตมาดริดมีโอกาสชนะมากกว่าครับ
สวัสดีครับวันนี้ช้างตกมันจะพาไปพบคู่เด็ดระหว่างโฟซิโนเน่พบฟิออเรติน่าในศึกฟุตบอลซีเรียในเวลา ห้าทุ่มสามสิบนาทีโฟซิโนเน่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิออเรติน่าโดยเจ้าบ้านโฟซิโนเน่ฟอร์มของพวกเขายังทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ห้านัดหลังสุดเป็นการชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมด้วยกันส่วนทางฝั่งทีมเยือนฟิออเรติน่าผลงานของพวกเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีห้านัดหลังสุดเป็นการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมด้วยกันมองดูแล้วเกมนี้สูสีครับแต่เทไปทางฟิออเรติน่ามากกว่าเฮียช้างตกมันฟันธงฟิออเรติน่ามีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝาก account ดีๆคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ